ผู้ที่มาให้เป่ากระหม่อม บางคนแย้งว่า ถ้าอาจารย์เป่ากระหม่อมไม่เป็นพรมน้ำมนต์ไม่เป็นแล้วอาจารย์จะเป็นพระได้อย่างไร ขอเป็นพระแบบไม่เป่ากระหม่อม ขอเป็นพระชนิดที่พรมน้ำมนต์ไม่เป็น พระแบบอย่างนี้ พระแบบแบบที่เป่ากระหม่อมไม่เป็น มีคนก้มหัว เข้ามาให้เป่ากระหม่อม เราไม่ต้องเป่ามันดีอยู่แล้ว ฉันไม่เป่าให้มันสกปรกหรอก บางคนเข้าใจว่า บางคนคนอื่นก็เข้าใจว่าท่านอาจารย์เป็นอริยะเป็นอรหันต์ แต่บางคนว่าเป็นเพียงนักคิดผู้ยิ่งใหญ่เท่านั้นเอง อย่างนี้ท่านอาจารย์จะว่าอย่างไร อาจารย์จะตอบว่าไม่อยากเป็นอะไรทั้งนั้น แม้แต่อรหันต์ก็ไม่อยากเป็นนักคิดผู้ยิ่งใหญ่ก็ไม่อยากเป็น อยากจะอยู่ว่างๆ ฝรั่งบางคนว่า ท่านอาจารย์ เป็นผู้ปฏิรูปพุทธศาสนา คนที่สองรองจากนาคารชุน ท่านอาจารย์จะว่าอย่างไร แต่ว่าไม่ต้องว่าอะไร นานาจิตตังใครมันจะคิดอย่างไรก็ได้ เป็นเรื่องของแต่ละคนต่างคนต่างคิด เขาว่าอะไร ว่าเป็นอะไรก็ตามใจเขาอาตมาขอไม่เป็นอะไร ขอไม่ต้องเป็นอะไรนี่ มีผู้แสดงความรู้สึกส่วนตัวว่า ท่านอาจารย์ เป็นอรรถกถาจารย์แห่งยุคปรมาณู เป็นอรรถกถาจารย์ผู้อธิบายธรรมะแห่งยุคปรมาณู เขาเห็นว่าอาตมาอธิบายอะไรมันโลดโผนผิดคน จนคนก็ฟังไม่ถูก เลยเรียกว่าอรรถกถาจารย์ แห่ง ยุคปรมาณู ตอบว่า เป็นอรรถกถาจารย์ชนิดนั้นก็ไม่ดีไปกว่าเป็นพุทธทาส ขอเป็นพุทธทาส ไม่ต้องสนใจ แล้วเขาหาว่าท่านท่านอาจารย์กระทำตนเสมือนหนึ่งว่า เป็นผู้มีความรู้ความเข้าใจหลักพุทธศาสนา อย่างถูกต้องแต่ผู้เดียว มีคำว่าแต่ผู้เดียว อาตมาก็ขอยึดเอาเลยว่าผู้เดียวจริงๆนะเพราะมันไม่เหมือนใคร ผู้เดียวชนิดที่ไม่เหมือนใคร ขอเป็นผู้ เข้าใจธรรมะหรือพุทธศาสนาอย่างถูกต้องของตนแต่ผู้เดียว คือไม่ให้มันเหมือนใคร แล้วก็ไม่ต้องการจะเหมือนใครขอสงวนความเป็นผู้เดียวว่าอย่างนี้ มันจะถูกหรือมันจะไม่ถูกก็มันเป็นเรื่องของปัจจัตตังเวทิตัพโพวิญญูหิ มันจะเห็นเหมือนกันทุกคนไม่ได้ อ้าวมีผู้พูดว่ามีมหาเถระ ซึ่งเป็นที่เชื่อถือ ของมหาชนเขาพูดว่า หนังสือของท่านอาจารย์พุทธทาสและท่านอาจารย์ปัญญา ล้วนแต่เป็นมิจฉาทิฏฐิมอมเมาประชาชน ใช้คำว่ามอมเมาประชาชนให้เมาอะไร ให้เมาอะไร ถ้าเมาธรรมะมันก็ยังดีกว่าไม่เมาอะไรนะ นี่เรา เป็นมิจฉาทิฏฐิก็แต่ในสายตาของคนชนิดนั้น ผู้มีความอาฆาตเคียดแค้นเพราะเราพูดไม่เหมือนเขา เขาก็เลยจัดให้เราเป็นมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิในสายตาของคนนั้น ไม่ใช่มิจฉาทิฏฐิตามหลักแห่งพุทธศาสนา เราต้องการจะทำลายมิจฉาทิฏฐิให้เกิดสัมมาทิฏฐินี่เป็น หลักการเป็นจุดประสงค์ความมุ่งหมาย เขากล่าวหาว่าท่านอาจารย์แสดงธรรมชอบเน้นแต่ว่าคนอื่นโง่ นี่มาก็พูดบ่อยจริงเหมือนกัน ว่าไอ้คนโง่มันต้องทำอย่างนั้น อย่างนี้เป็นต้น ยอมอย่างหนึ่งไม่ได้อะที่ว่าเน้นเฉพาะคนโง่ ก็เพื่อให้มันหายโง่นี่ เน้นลงไปบนคนโง่ก็เพื่อให้มันหายโง่มันจะได้เป็นพุทธะพุทธบริษัท หายโง่ เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน การที่ไปจำจี้จำชัยใครว่าเป็นคนโง่ ก็เพื่อจะให้เขาหายโง่ เรื่องนี้คงจะ เปลี่ยนไม่ได้ บอกแล้วล่วงหน้าว่าเรื่องนี้คงจะเปลี่ยนไม่ได้ หรือว่าปากมันเคยชินซะแล้ว มันก็จะต้องพูดออกมาทันที ที่จิตมองเห็นว่าคนนี้ มันไม่น่าจะทำอย่างนั้นเลย มันควรจะทำอะไรถูกให้ดีกว่านั้น มันก็เรียกเขาว่าคนโง่ มี ผู้ตั้งข้อสังเกตว่าท่านอาจารย์แสดงธรรม ด้วยถ้อยคำกระด้างหยาบคาย ถึงกับว่าพระเณรก็โง่ นี่แค่เข้ามาว่าพระเณรในวัดก็โง่ ก็เคยพูดว่า มีสิมันมีนี่พระเณรที่ยังโง่มันมีอยู่จริงๆแล้วจะพูดว่าอย่างไร เราเป็นผู้ขูดเกลาความโง่ ของผู้ที่เราพอจะช่วยได้ เราก็ต้องขูดเกลาความโง่ของคนโง่เท่าที่เราจะช่วยได้ ต่อไปตามเดิม ขอรับประกันว่าจิตไม่ได้กระด้างหยาบคายเลวทรามถึงขนาดนั้น ปากพูดอย่างใจพูดอย่าง ปากด่าเขาแต่ในใจรักเขาสงสารเขากรุณาเขา ในคำพูดมันจึงหลุดออกไปแปลกๆขอให้เข้าใจ ไว้เสียด้วย มีนักศึกษานะนักศึกษาปัญญาชน กล่าวหาว่าท่านอาจารย์เรียกร้องศีลธรรมแต่ปาก อยู่บนหอคอยงาช้าง ไม่ลงมือลงไม้กันจริงๆเสียที ผมก็ เรียกร้องศีลธรรมให้กลับมาอยู่บนหอคอยงาช้าง ซึ่งเขาหมายถึงว่าไม่เอาจริงอยู่ทำงานอยู่แต่บนที่ที่สบาย นี่ไม่จริง เราได้ พยายาม จนถึงเกิดการกระทบกระทั่ง เดี๋ยวนี้มันก็เป็นผู้เรียกร้องไปก่อนเพราะมันยังทำอะไรมากกว่านั้นไม่ได้ขอเป็นผู้เรียกร้องไปก่อน จะเรียกร้องเรียกร้องจนถึงกว่าเมื่อไรจะจับตัวเอามาถลกหนังหัว นี่มันยิ่งกว่าเรียกร้อง ไอ้คนโง่นี่ถ้าเพียงแต่เรียกร้องไม่พอมันก็ต้องจับตัวมาถลกหนังหัวมันก็จะได้เกิดการเปลี่ยนแปลง มีนักศึกษาก็กล่าวอย่างนั้นเป็นนักศึกษาชนิดไหนก็ไม่รู้ แล้วมองดูอาตมาว่าอยู่บนหอคอย งาช้าง มันยิ่งไกลกันใหญ่ มีนักศึกษากล่าวว่าท่านพุทธทาสเกิดและเจริญอยู่ในสังคมชนบท จะเอาความรู้ที่ไหนมาแก้ปัญหาสังคมเมือง คนเมืองนี่ไม่ใช่คนโง่ที่ไปจากชนบทเลย ไอ้คนที่ไปอยู่ในเมืองมันก็เป็นคนโง่ที่ไปจากชนบท แล้วมันก็ลูกหลานของคนโง่ที่ไปจากชนบท มันก็ไม่รู้จักชนบทว่าชนบทมีดีอะไร ยกเอาการอยู่ในเมืองมาข่มขี่การอยู่ที่ชนบท มีคน กล่าวหาอย่างนี้ ว่าท่านพุทธทาสมัวแต่เป็นทาสนะเดี๋ยวนี้เขาเลิกเป็นทาสกันแล้ว อาตมาก็บอกว่าขอสมัครเป็นทาสอย่างยิ่งของพระพุทธเจ้า แต่ไม่ยอมเป็นทาสของคาร์ล มาร์กซ์ เหมือนที่นักศึกษาเขายอมเป็นทาสกัน นักศึกษาเมืองไทยฝ่ายซ้ายเนี่ย เขาเป็นทาสสติปัญญาของคาร์ล มาร์กซ์ มาร์กซิซึม นั่นไม่ใช่ทาส นั่นเป็นทาสหนักกว่าที่พระอาตมาเป็นทาสของพระพุทธเจ้าซะอีก ขอสมัครเป็นพุทธทาสต่อไป มีนักศึกษากล่าวว่า สมัยนี้เขาเลิกทาสกันแล้ว แต่ท่านพุทธทาสยังสมัครเป็นทาสอยู่ อย่างเป็นไดโนเสาร์เต่าล้านปี นี่ก็ตอบอีกอย่างเดียวกันว่าเป็นทาสพระพุทธเจ้า ดีกว่าเป็นทาสของไอ้มาร์กซิส ก็เป็นทาสอย่างไม่รู้สึกตัว คำว่าเป็นทาสนั่นไม่มีอะไรแล้วมันเพียงแต่ทำงานจริงๆด้วยความซื่อสัตย์สุจริต ตามอุดมคติของผู้ที่เราสมัครตัวเป็นทาสของท่าน นักศึกษากล่าวว่า ท่านพุทธทาสไปหลงบูชาลัทธิ ที่แก้ปัญหาเฉพาะตัว ไม่บูชาลัทธิที่แก้ปัญหาของสังคม นักศึกษาที่มันเป็นทาสปัญญาของคอมมิวนิสต์หรือของมาร์กซิสต์ เขาก็คุยว่าเขาจะ ถือลัทธิแก้ปัญหาของสังคม ให้เราไปถือลัทธิของพระพุทธเจ้าแก้ปัญหาเฉพาะตัว นี่มันกล่าวตู่พระพุทธเจ้าอย่างยิ่งเลย แสดงว่าคนนี้มันไม่เคยเรียนพุทธศาสนาไม่รู้จักพระพุทธเจ้า ที่ประกาศพระองค์ว่าเราเป็นผู้ประพฤติประโยชน์แก่มหาชนทั้งเทวดาและมนุษย์ นี่เป็นสังคมที่กว้างใหญ่กว่าสังคมที่คนนี้มันรู้จัก สังคมทั้งเทวดาและมนุษย์ พระพุทธเจ้าท่านทรงมุ่งหมายอย่างนั้นอย่าไปตู่พระพุทธเจ้า เขามุ่งแต่แก้ปัญหาบุคคลปัจเจกชน ท่านมุ่งจะช่วยมหาชน สังคมใหญ่ทั้งเทวดา และมนุษย์ พระพุทธเจ้าท่านมุ่งแก้ปัญหาจักรวาลนู่น ท่านมุ่งแก้ปัญหาของจักรวาล ไม่ใช่สังคมแคบๆของพวกคอมมิวนิสต์ เขากล่าวหาท่านอาจารย์ว่าการศึกษาอย่างตะวันตก กล่าวหาว่าการศึกษาอย่างตะวันตกยุคปัจจุบัน เป็นการศึกษาที่ส่งเสริมสัญชาตญาณอย่างสัตว์ และปิดกั้นความงอกงามของความเป็นมนุษย์ เขาตอบว่าจริงจริง อาตมาเนี่ย เห็นว่าการศึกษาอย่างตะวันตกยุคปัจจุบันนั่นน่ะล้วนแต่เป็นการศึกษาส่งเสริมความเป็นสัตว์ คำว่าเป็นสัญชาตญาณแห่งสัตว์นี่คือความเห็นแก่ตัว เพราะว่าการศึกษายุคปัจจุบันนี่ยิ่งเรียนข้าวหนักข้าวมากข้าวมันก็ยิ่งเห็นแก่ตัว เพราะเขาสั่งสอนกันแต่ว่าจะหาประโยชน์มาได้อย่างไรจะหากำไรมาได้อย่างไร เทคโนโลยีทั้งหลายเป็นวิธีการแสวงหาประโยชน์ใส่ตัว ยิ่งเจริญในการศึกษาอย่างนี้ก็ยิ่งส่งเสริมสัญชาตญาณอย่างสัตว์ไม่ถูกแล้ว ยิ่งเรียนยิ่งเห็นแก่ตัว ยิ่งเรียนมากยิ่งได้เหตุผลที่จะส่งเสริมความเห็นแก่ตัวเราไม่เอา